เราไปตรวจสอบนะครับประเด็นเรื่องการลงทุนนะครับในด้านนะครับเกี่ยวกับทิศทางดอกเบี้ยนโยบายของบ้านเราเพราะสัปดาห์ที่แล้วก็ปรับขึ้นอีก ยี่สิบห้า basis point นะครับคุยประเด็นนี้กันกับนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า เอส ซี บี อี ไอ ซี ดร.ปุณยวัฒน์ศรีสิงห์ครับ ดร.สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวิทย์คุณเฟิร์นครับ
ค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าจริงๆผลก็เหมือนเป็นไปตามคาดนะคะ ที่กนง.ตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยเอกฉันท์ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแต่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามีมุมมองต่อการสื่อสารของ บี โอ ที ยังไงบ้างคะ ดร.ปุณยวัฒน์
ครับก็ถือว่าตามคาดนะครับมาตามนัดนะครับสำหรับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับที่ทางแบงก์ชาติเนี่ยก็มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย อีกครั้งหนึ่งนะครับอีก สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นไปตามที่ เอส ซี บี ซี มองไว้นะครับแต่ในช่วงต้นปีว่า วัฏจักรการขึ้นดอกเบี้ยขาขึ้นในครั้งนี้เนี่ยน่าจะไม่จบง่ายๆนะครับก็ขึ้นมาต่อเนื่องจริงๆนะครับแต่ทีนี้ผมว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือถ้อยแถลงของแบงก์ชาตินะครับที่ออกมาในครั้งนี้เราจะเห็นชัดเจนนะครับว่ามีความ hawkish น้อยลงชัดเจนนะครับจากครั้งที่แล้วนะครับ แบงก์ชาติก็ก็เน้นย้ำนะครับว่าปัจจุบันนี้อัตราดอกเบี้ยก็ปรับขึ้นมานะครับเข้าใกล้อัตราดอกเบี้ยระดับปกติมากขึ้นนะครับประกอบกับ เศรษฐกิจไทยก็ฟื้นตัวมาได้ดีนะครับเข้าสู่ระดับศักยภาพมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย message เหล่านี้นะครับก็ก็พอที่จะอนุมานนะครับได้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่ที่จะขึ้นดอกเบี้ย ในครั้งต่อไปเนี่ยน้อยลงจากการแถลงในครั้งที่แล้วนะครับ ทีนี้แบงก์ชาติก็เน้นย้ำอีกเรื่องนะครับว่าปัจจุบันนี้ ข้อมูลเศรษฐกิจจริงเนี่ยหลายๆอย่างก็ออกมาแผ่วกว่าคาดนะครับโดยเฉพาะการส่งออกนะครับประกอบกับอัตราดอกเบี้ย ทั่วไปนะครับก็กลับมาอยู่ในกรอบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งนึงก็จะมองได้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยมีความ hawkish น้อยลงนะครับแต่ก็ตาม เอส ซี บี อี ซี เองก็มองนะครับว่าโอกาสหรือว่าหน้าต่างในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งต่อไปในการประชุมในกันยายนเนี่ยน่าจะยังมีอยู่นะครับถามว่าเพราะอะไรนะครับ แบงก์ชาติเองก็พูดถึงนะครับว่าความเสี่ยงในด้านของเงินเฟ้อที่กลับมาในช่วงท้ายปีนี้มีมากขึ้นนะครับดังในรูปที่หนึ่งนะครับที่ผมนำมาฝากนะครับ ถ้าเรามองในรูปข้างขวานะครับจะเห็นได้ว่าอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานของไทยนะครับปัจจุบันถึงแม้จะลดลงมาแล้วแต่ก็ยังอยู่สูงกว่าระดับค่าเฉลี่ยในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดย เอส ซี บี อี ซี ก็มองว่าอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นในครั้งนี้ใกล้จบแล้วนะครับเรามองว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งนะครับในการประชุมครั้งหน้าสู่ระดับ
อืม
terminal rate ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะคงดอกเบี้ยในอัตราเนี้ยนะครับ ไปจนถึง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งเราเชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยนี้เป็นอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมกับการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยในระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ดอกเบี้ยที่แท้จริงกลับมาเป็นบวกได้นะครับแล้วก็ช่วยเสริมเสถียรภาพเศรษฐกิจและการเงินในระยะยาวได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปเราเชื่อว่าแบงก์ชาติมีความ hawkish น้อยลงแล้วก็จะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับจบที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในครั้งต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับดรครับ hawkish น้อยลงแต่ว่า เจ็ด ครั้งรวดเลย สูงที่สุดในรอบ เก้า ปีด้วยนะครับเมื่อสักครู่ดรบอกว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่น่าจะเหมาะสมกับเศรษฐกิจของตอนนี้กับปีหน้าด้วย ถามนี่นะครับผลกระทบนะครับต่อเศรษฐกิจไทยภาพรวม กับหนี้ครัวเรือนรวมถึงต้นทุนทางการเงินของภาคธุรกิจ อัตราดอกเบี้ยประมาณนี้อาจจะบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งครั้งจะส่งผลกระทบต่อมิติเหล่านี้ยังไงบ้างครับ
ครับแน่นอนนะครับทุกๆการขึ้นดอกเบี้ย ทุกๆ cycle หรือทุกการขึ้นดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยต้องมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับเนื่องมาจากว่าเครื่องมือนโยบายทางการเงินเนี่ย หนึ่งในประเด็นสำคัญก็คือต้องการควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่ในกรอบนะครับแต่ก็ต้องแลกมาด้วยลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจลงไปนะครับซึ่งผลกระทบเนี่ยน่าจะน่าจะเห็นขึ้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในภาคครัวเรือนนะครับและก็ในภาคธุรกิจผมขอหยิบยกในภาคครัวเรือนขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ ดังในภาพที่สองนะครับในภาคครัวเรือนเนี่ยเราเราเราเชื่อว่านะครับดอกเบี้ยขาขึ้นในครั้งนี้ก็ทำให้ครัวเรือนมีปัญหานะครับมีภาระดอกเบี้ยเนี่ยมากขึ้นชัดเจนนะครับในภาพที่สองเนี่ยเราก็ประเมินนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยครัวเรือนถือว่ายังเปราะบางอยู่มากนะครับเรามองว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นปัญหาที่น่าน่าน่ากังวลนะครับประกอบกับดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยทำให้ภาระค่าใช้จ่ายในแง่ของการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับโดยเฉพาะดอกเบี้ยลอยตัวดอกเบี้ยลอยตัวคือพวก M rate ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง เอส ซี บี อี ซี ก็ประเมินออกมานะครับว่าครัวเรือนกลุ่มเปราะบางเนี่ยครับน่าจะยังมีปัญหารายได้ไม่พอรายจ่ายต่อเนื่องไปอีกนะครับรูปนี้อธิบายเห็นให้ให้เห็นภาพง่ายๆนะครับกลุ่มสีแดงๆนะครับกลุ่มข้างล่างนะครับคือกลุ่มครัวเรือนที่มีรายได้น้อยนะครับอันดับสองอันดับแรกนะครับจะเห็นได้ว่าครัวเรือนที่มีกลุ่มรายได้น้อยกว่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยครับน่าจะประสบปัญหาติดลบนะครับหรือรายได้ไม่พอรายจ่ายเนี่ยต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อย สามถึงสี่ ปีก็ยังไม่ฟื้นนะครับจะเรียกได้ว่าฟื้นค่อนข้างช้านะครับน่าจะยังเป็นปัญหาการเงินติดลบหรือขาดสภาพคล่องได้อยู่ต่อเนื่องนะครับ โดยมีผลกระทบจากดอกเบี้ยซ้ำเติมเข้าไปอีกเนี่ยก็เชื่อว่าภาคครัวเรือนจะมีปัญหาในการใช้จ่ายหรือว่าการชำระหนี้เนี่ยมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นปัญหาต่อภาคครัวเรือนนะครับ ในภาคของเศรษฐกิจเนี่ยหรือในภาคของธุรกิจเนี่ยผมก็เชื่อว่าเราจะเห็นถึงนะครับรูปต่อไปนะครับรูปที่สามนะครับปัญหาของ บริษัทที่เข้าสู่บริษัทผีดิบมากขึ้นนะครับหรือที่เราคุ้นเคยกันว่าบริษัท zombie firm นะครับหรือถ้าแปลเป็นภาษาบ้านๆนะครับก็คือ ไม่ตายแต่ก็ไม่โตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเราเห็นนะครับว่าหลังช่วงโควิดเป็นต้นมาเนี่ยบริษัทผีดิบเหล่านี้นะครับมีมากขึ้นเยอะนะครับโดยเฉพาะธุรกิจขนาดย่อยและก็ขนาดย่อมนะครับธุรกิจขนาดเล็กๆเนี่ยแหละครับผู้ประกอบการที่มีขนาดย่อยก็คือรายได้ต่อปีไม่เกิน หนึ่งล้านแปดแสน บาทนะครับ ยิ่งมีผลกระทบมากนะครับประกอบกับดอกเบี้ยขาขึ้นยิ่งไปซ้ำเติมนะครับภาระหรือว่าการจ่ายดอกเบี้ยเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ประเมินนะครับว่า ภาระดอกเบี้ยขาขึ้นในช่วงนี้นะครับจะทำให้ธุรกิจขนาดย่อยเนี่ย น่าจะกลายมาเป็นบริษัทผีดิบมากขึ้นจากที่ปัจจุบันนี้นะครับประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย อยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจบปี สองพันยี่สิบสาม นะครับถ้าเป็นไปตามที่เราพูดถึงว่าจบที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจบปีนี้เนี่ย บริษัทขนาดย่อยหรือขนาดเล็กเนี่ยน่าจะ ปรับสูงขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือพูดง่ายๆคือว่า ธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยราวๆหนึ่งในสามนะครับจะกลายเป็นบริษัทผีดิบ หลังจากช่วงจบดอกเบี้ยขาขึ้นในครั้งนี้
โอ้
นะครับก็แสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าบริษัทเล็กๆเหล่านี้มีความเปราะบางนะครับแล้วก็มีสายป่านนะครับที่จะอยู่รอดหรือว่าที่จะ ขยายตัวได้ในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยน้อยกว่าบริษัทขนาดใหญ่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยชัดเจนนะครับว่าในระยะสั้นเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นผลแต่ในระยะยาวเนี่ยจบปีนี้นะครับเรามองว่าภาคธุรกิจและภาคครัวเรือนเองเนี่ยก็น่าจะมีปัญหาต่อการจ่ายดอกเบี้ยไปทั้งคู่ด้วยกัน
อืม
ค่ะ ทีนี้ถ้าเรามองแบบนี้นะคะ เศรษฐกิจไทยที่เราเจอนอกจากหนี้ครัวเรือนหนี้ภาคธุรกิจที่จะทำให้เป็น zombie company แล้วเนี่ย จากดอกเบี้ยขาขึ้นเราเห็นความเสี่ยงอะไรเพิ่มเติมสำหรับเศรษฐกิจไทยบ้างรวมถึงมีโอกาสบางๆ หรือว่าโอกาสอะไรรอเราอยู่บ้างไหมคะในมุมของนักเศรษฐศาสตร์
ครับ พูดถึงโอกาสก่อนแล้วกันนะครับเหมือนจะเป็นข่าวร้ายมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ โอกาสเนี่ยจริงๆแล้วเรายังมองนะครับว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับหรือว่า second half เนี่ย น่าจะดีกว่าในในช่วงของครึ่งแรกนะครับอันนี้เป็นโอกาสชัดเจนนะครับน่าจะขยายตัวดีกว่าแล้วก็ขยายตัวได้เร็วกว่าในช่วงครึ่งแรกของปีนะครับแน่นอนเป็น driver หลักๆที่มาจากที่เราเคยพูดมาตลอดนะครับก็การท่องเที่ยวแล้วก็การบริโภคเอกชนนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยถึงแม้โอกาสนะครับจะมีแต่ว่าความเสี่ยงก็มาตามตัวด้วยเช่นกันนะครับโอกาสมีแต่ความเสี่ยงก็มากขึ้นนะครับ ขอเล่าถึงความเสี่ยงประมาณ สามถึงสี่ ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกเนี่ยก็ก็เป็นประเด็นที่ผมเพิ่งกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าหนี้ครัวเรือนยังสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะกดดันนะครับการบริโภคเอกชนของไทยในช่วงครึ่งปีหลังนะครับปัจจุบันเนี้ยหนี้ครัวเรือนสูงถึง เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นอัตราที่ค่อนข้างสูงนะครับประเด็นที่สองนะครับอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ก็คือภาคธุรกิจเนี่ยฟื้นตัวได้นะครับ
อืม
ฟื้นตัวค่อนข้างดีแต่เปราะบางแล้วก็มีความเสี่ยงสูงจากดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับโดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็กอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ประเด็นที่สามพูดถึงกันมากนะครับช่วงหลังที่ผ่านมาก็คือเอลนีโญนะครับหรือปรากฏการณ์ภัยแล้งนะครับซึ่งเราก็ประเมินออกมานะครับในช่วงพฤษภาคมเนี่ยเราประเมินว่าเอลนีโญเนี่ยมาแน่นะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะสร้างผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจไทยผ่านภาคการเกษตรนะครับประมาณขั้นต่ำ
อืม
สี่หมื่น ล้านบาท นะครับ จะเห็นผลชัดเจนขึ้นในช่วงท้ายปีนี้นะครับลามไปจนถึงปีหน้านะครับอันนี้คือเราประเมินเมื่อตอนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยถ้าเรามองเห็นถึงข้อมูลน้ำฝนที่ออกมาจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าข่าวร้ายนะครับแย่กว่าที่เราประเมินไว้ในช่วงพฤษภานะครับ น้ำมาน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสมากนะครับที่เอลนีโญในปีนี้จะแรงและก็แรงกว่า ที่เราเคยประเมินเอาไว้นะครับ สี่หมื่น ล้านที่เราเคยบอกไว้เนี่ยอาจจะเสียหายมากกว่านั้นก็เป็นไปได้ นะครับอันนี้คือความเสี่ยงประเด็นที่สามนะครับสุดท้ายนะครับประเด็นสุดท้ายที่ที่คงไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือ การเมืองนะครับอย่างล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อศุกร์ที่แล้วนะครับก็มีการเลื่อนประชุมออกไปนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้รัฐบาลเราก็ยังไม่มีนะครับนายกคนใหม่เราก็ยังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเมืองน่าจะเป็นความเสี่ยงอันนึงที่ต้องติดตามในช่วงครึ่งหลังของปีแน่นอนนะครับเนื่องมาจากว่าการตั้งรัฐบาลหรือการเป็นนายกรัฐมนตรีที่ล่าช้าเนี่ยแน่นอนกระทบต่อการเบิกจ่ายและก็งบประมาณต่างๆนะครับซึ่งในกรณีฐานเนี่ยเรามองว่าการ
อ่า
จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยครับน่าจะเป็นไปได้แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ ในช่วง สิงหาคมหวังว่านะครับสิงหาคมนี้นะครับแต่ว่าในกรณีเลวร้ายที่สุดเนี่ยนะครับเรามองว่าอาจจะลากยาวนะครับไปถึงพฤษภาคมปีหน้าอันนี้คือกรณีเลวร้ายที่สุดนะครับ
อ๋อ
สิบเดือนนะครับหลังจากนี้นะครับก็สิบเดือนหลังจากนี้เนี่ย
ค่ะ
เชื่อว่าหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับเช่นเอนิโยเองก็ตามนะครับ เช่นการเบิกจ่ายหลายอย่างโครงการมาตรการภาครัฐต่างๆก็อาจจะล่าช้าไปได้ไม่มีใครอนุมัตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยผมว่าน่าจับตาในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็มีหนี้นะครับครัวเรือนภาคธุรกิจเปราะบางนะครับเอลนีโญแล้วก็รัฐบาลที่ยังมีความไม่แน่นอนสูงครับ
อือฮึ
ครับดรไหนๆคุยถึงเรื่องหนี้ครัวเรือนนะครับแบงก์ชาติเองได้มีการประกาศออกมาบอกว่าภายในปีนะครับ ห้าปีข้างหน้าเราจะต้องลดหนี้ครัวเรือนให้เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ด้วยมาตรการต่างๆนะครับมองว่ามาตรการต่างๆรวมถึงความพยายามทุกภาคส่วนในการแก้ไขเราจะเดินหน้าแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ครับอย่างที่เราพูดกันมาตั้งแต่ต้นนะครับว่าช่วงเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยหนี้ครัวเรือนก็สูงขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับอาจจะไม่ได้ผลกระทบ ทางตรงซึ่งกันและกันแต่ว่าภาระหนี้สูงขึ้นแน่นอนนะครับ แบงก์ชาติเองเนี่ยก็ถือว่าออกมาตรการแก้หนี้มาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยก็มีมาตรการแก้หนี้อย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็ตรงจุดมากขึ้นนะครับก็ถือว่าออกมาได้ตรงกับปัญหาแล้วก็เหมาะสมกับเวลามากๆนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ถือเป็นนิมิตหมายใหม่ที่ดีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ดีแต่ทาง เอส ซี บี เอ ซี เองก็เชื่อนะครับว่าในระยะสั้นเนี่ย อาจจะยังบรรเทาปัญหาได้ไม่เร็วนักนะครับรูปที่สี่นะครับ แบงก์ชาตินะครับออกมาตรการ มาผมนำมาหยิบยกนำมาเล่าให้ฟังสองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือ risk based pricing หรือว่าการกำหนดอัตราดอกเบี้ยตามความเสี่ยงของลูกหนี้นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยลูกหนี้ อาจจะมีความเสี่ยงหรือว่า อัตราการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับเช่นคุณวิคุณเฟิร์นหรือผมเนี่ย อาจจะมีการจ่ายดอกเบี้ยที่มีความใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าพอใช้นโยบายหรือมาตรการนี้ ความเสี่ยงนะครับหรือว่าการจ่ายดอกเบี้ยของแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ประกอบกับเพดานความเสี่ยงในปัจจุบันเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความว่าเพิ่มสูงขึ้นแปลว่าเราจะสามารถดึงคนที่เป็นหนี้นอกระบบเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในระบบมากขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
ดอกเบี้ยที่คนที่เคยจ่ายนอกระบบสูงๆเนี่ยก็จะจ่ายถูกลงถ้ากลับมาอยู่ในระบบนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือว่าแบงก์ชาติมีความต้องการที่จะดึงคนเหล่านี้นะครับที่กู้นอกระบบเนี่ยกลับเข้ามาในระบบมากขึ้นนะครับผ่านการใช้ดอกเบี้ยที่มีความเหมาะสมมากขึ้น นะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่แบงก์ชาติหยิบยกมาใช้ก็คือการจำกัดนะครับหรือว่าทำให้ภาระหนี้ต่อเดือนเนี่ยต่อเทียบกับรายได้เนี่ยจำกัดมากขึ้นนะครับเช่น ถ้ามีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น นะครับจะกู้เพิ่มหรือมีค่าใช้จ่าย หนี้ทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อรายได้แต่มากกว่านั้นเนี่ยก็จะจ่ายสูงขึ้นได้เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่ที่จะลดความเสี่ยงนะครับต่อการผิดชำระหนี้เนี่ยมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าปัจจัยหรือว่ามาตรการเหล่านี้ในระยะยาวเชื่อว่านะครับถ้าทำได้จริงเนี่ย จะสามารถบรรเทาปัญหาหนี้ครัวเรือนได้แน่นอนนะครับแต่อย่างที่ผมเรียนไปนะครับในระยะสั้นเนี่ย
อืม
อาจจะไม่เร็วนักนะครับเนื่องมาจากว่า ความเปราะบางยังมีอยู่นะครับประกอบกับรูปทางซ้ายมือก็ชัดเจนนะครับว่าถ้าระยะสั้นเนี่ยคนเข้ามาเป็นหนี้ในระบบมากขึ้นเนี่ย หนี้ครัวเรือนในระบบก็จะสูงขึ้นด้วยเช่นกัน
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมผมว่าเป็นนโยบายและเป็นนิมิตหมายใหม่ที่ดีนะครับในระยะในระยะยาวน่าจะช่วยกดลดแรงกดดันจากหนี้ครัวเรือนได้มากนะครับแต่ระยะสั้นเนี่ย น่าจะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายโดยเฉพาะการฟื้นฟูรายได้มากกว่านะครับถึงจะกดจะลดภาระหนี้ได้
อืม
อย่างยั่งยืนด้วยกันนะครับ
ค่ะทีนี้ระยะสั้นกับยาวในมุมมองของดรปุณยวัฒน์นี่ต่างกันแค่ไหนคะอย่างเช่นที่บอกว่าระยะสั้นน่าจะเห็นตัวเลขหนี้ครัวเรือนพุ่งอีกเพราะว่าเอานอกระบบเข้ามาในระบบเนาะแต่ว่าในระยะยาวที่บอกว่าจะลดหนี้ครัวเรือนได้เรามอง time frame ไว้ประมาณเท่าไหร่คะ
ครับจริงๆแล้วแบงก์ชาติเองก็ออกมาประกาศไทม์ไลน์ชัดเจนมากขึ้นนะครับว่านโยบายต่างๆเหล่านี้จะเริ่มเมื่อไหร่นะครับโดยการปรับอัตราดอกเบี้ยที่ให้เหมาะสมนะครับก็ น่าจะเริ่มในช่วงต้นปีหน้านะครับแล้วก็การจำกัดนะครับการชำระหนี้ต่อเดือนให้อยู่ในกรอบกรอบที่เหมาะสมน่าจะเริ่มในปีถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามคุณเฟิร์มเมื่อกี้นะครับว่า ระยะสั้นคือเมื่อไหร่นะครับผมเชื่อว่าระยะสั้นก็คือภายในปีนี้นะครับจนถึงปีหน้าเนี่ย น่าจะยังบรรเทาได้ไม่เร็วนักนะครับน่าจะยังเป็นไปอย่างช้าๆแต่ว่าน่าจะเริ่มเห็นผลชัดเจนนะครับหลังปีหกแปดเป็นต้นไปนะครับหลังจากที่มาตรการต่างๆถูกนำมาใช้อย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงหนึ่งปีหรือหนึ่งปีครึ่งต่อจากนี้นะครับน่าจะเห็นหนี้ครัวเรือนลดลงอย่างช้าๆนะครับแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจะเห็นผลแล้วก็น่าจะเห็นถึง การลดลงหนี้ครัวเรือนได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
ครับดรครับมีแฟนรายการฝากถามมาเล็กน้อยคุณ เค เอ็ม โอกาสสำหรับนักลงทุนในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นคืออะไรครับ
ช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยผมอาจจะแนะนำการลงทุนได้ไม่สะดวกนักนะครับแต่ว่าเชื่อว่าในช่วงการดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้อง
อืมอืมอืม
ป้องกันความเสี่ยงนะครับหรือว่าจะต้องดูสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงๆดีๆนะครับเนื่องมาจากว่าแน่นอนก็มีการเปลี่ยนจากสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงมาเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำนะครับก็เป็นไปตามการไหลการไหลของเงินทุนนะครับ
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
ไปสู่สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำขึ้นจากการที่ดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับได้เลยนะอ่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาคุยกัน
ครบถ้วน ขอบคุณมากครับดรครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดรปุณยวัฒน์ ศรีสิงห์นะคะนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ เอส ซี บี อี ไอ ซี นะคะดังนั้นคาดว่าบ้านเราคณะกรรมการนโยบายการเงินน่าจะขึ้นดอกเบี้ยรอบสุดท้ายนะคะในเดือนกันยายนอีก ศูนย์จุด จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแต่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คงระดับนี้ไว้ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อย่างไรก็ตามที่น่าเป็นห่วงก็คือบรรดาหนี้ค่ะ ภาคครัวเรือนเนี่ยใครที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อเดือนโดยประมาณนะคะ ก็คาดว่ากลุ่มนี้ สามถึงสี่ ปีก็อาจจะฟื้นยากจากดอกเบี้ยขาขึ้น รวมถึงธุรกิจขนาดเล็ก หนึ่งในสาม ก็จะกลายเป็นซอมบี้คอมพานีได้หลังจากจบรอบนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามโอกาสในช่วงครึ่งหลังน่าจะดีกว่าครึ่งแรกที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีความเสี่ยงทั้งที่ครัวเรือนหนี้ธุรกิจเอลนิโญแล้วก็ภาคการเมืองเราที่ต้องตามว่ารัฐบาลจะมีเมื่อไหร่สิงหาคมปีนี้หรืออาจจะยาวได้ถึงพฤษภาคมปีหน้าเลยด้วยซ้ำนะคะ ส่วนมาตรการช่วยเหลือจากแบงก์ชาติก็คิดว่าระยะสั้นอาจจะไม่ได้บรรเทาผลกระทบได้อย่างมีนัยสำคัญ แต่ว่าระยะกลางยาวก็อาจจะเห็นหนี้ครัวเรือนค่อยๆลดลงนั่นเองนะคะ ท้ายที่สุดเราเป็นนักลงทุนนะคะ ก็อย่าลืมบริหารความเสี่ยงในช่วงเวลาที่มีความท้าทายรออยู่กันด้วยค่ะพี่วิทย์
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ